เฮล lo ทักทายสบายดีทุกคนมือนี้ก็สิพามาเก็บผักมีซีซอมยอดผักกาดหรือวันแห่งผักกาดเนาะที่ว่ามันแตกออกมามีแต่ยอดงามๆม,มันอ่อนซะทุกคนเ,เอามาซุปกินคือซีแซ็บแล้วก็สิมาเก็บเอาผักกันต่งเนาะผู้ใดเคยกินแน่ผักอันนี้นะแซบมหอมอยู่ไหนจากนั้นนี่หมดระดูการปลูกผักแล้ว่อกระสิกินผักกันตง่งนี่ป็นผักประจําเหือนเลยทุกคนเพราะว่ามัน เตกยอดให้หางกินตลอดสมมติว่าหาเก็ยบยอดมันเบิดแล้วแล้วฮางก็เอาาพาท่านมาตัดก้างเก้ามันออกแล้วก็หดน้ําประมาณ4ี่ห้มือมันกระปุ่งยอดใหเหาได้เก็บกิ่นคือเกหั่นะกิ่นก็นะกนกแซ่บดีแล้วมีสรสชาติที่ว่าหอมหลังจากท่านก็กิมาเก็บเอาพักงากับปีพักคาดนะพักมะยุมัยะใส่กันซุปหลอ่นจังแซ่บแล้วก็สิมาเก็บเอามาเขือเอิกเนาะหรือว่ามาเขือไข่เอาไว้ไปเฮ็ดเจว เก็บผักมาแล้วก็ล้างน้ําให้สะอาดในส่วนที่หม้อยังบันในฟตเนาะเขาก็สิมาจีมักเพชรจี้มักเข่อเอึกนี้ไว้เฮ็ดตําเจวเนาะทุกคนเอาหอมบัวจีไปพร้อมกันเลยหม้อฟตแล้วแล้วเฮาก็สิเอาผักขันลงไปลวกเลยทุกคนเอ้ยบ่ต้องลวกโดนเด้อลวกประมาณว่าเฮาเอามือหันบีบบึงการพักเนาะถ้าว่าการพักเฮามันอ่อนมันแตกทางกระถือใส่ไซด์ถ้าอันถ้าเฮาสิต้มโดนนะพักจะเหลืองแล้วก็วิตามินเสียเบิดเลยเนาะทุกคน แล้วก็สิมาต่ำเครื่องซุปพักเลยทุกคนวันนี้เอามักเพ็ดแห้งแล้วก็มักงาดำหั่นลุงไปต่ำให้มันมุนมุนผู้ใดมีงาขาวก็ใส่งาขาวได้เดอ้อใส่ข้าลงไปต่ำให้มันเข้ากันแล้วก็เอามาปรุงเลยวันนี้เอาเครื่องที่เขาตา่ำเมื่อกี้นี้ใส่ลงไปพักหอมก็มีพักหอม,ม,ห,อมหลายชนิดวันนี้หอมหอม,มีหอมลาบหอมบัวหอมเพลหอมป้อมหอมเป๋ใส่ลงไปแล้วก็ปรุงรสชาติตามใจมากคือเก้าเมื่อนี้เขาจะใช้ใส,ส่ปลาแดกเกลือแป้งนัวเนาะซัมนี่แหละเครื่องปรุงนะ สุ้พักแล้วแล้วก็สิมาเริ่มตมเจวเลยทุกคนเอาหอมแดงมักเอิกมักเพชทที่จี้ไฟแล้วเลยมาแกะกากที่มันดำๆออกเนาะหลังจากนั้นเอากระเทียมดิบลงไปแล้วแล้วก็สิใส่มักเพชทหัวบัวแด,ดงแล้วก็มักเอิกแ้หลทุกคนตําให้มันละเอียดปรุงรสชาติด้วยอะนะแป้งนัวเกลือน้อยนึ่งแลก็สะใส่สปลาแดกตน้นนาเนาอทุกคนื้นนี้นะเพราะว่าปลาแดกตน้นฮ่นะเข้ากันดีดีกับเจวมักเอิกได้ทุกคนนะป็นปลาแดกตน้นใ่ายๆแบบนี้เลยนัวคักนัวแน่ใช้ได้นี่นะ รสชาติของแจ่วมะเอิ๊กจกะเป็นส้มๆหวานๆหน่นอยนึงนะทุกคนปลารดที่เอือบตากแห้งไว้ล้วก็สิเอามาปิ้งกินกับเจ่วมะเอิ๊กเลยทุกคนเอ้ยปิ้งปลากระห่มหอมหอม,หอมข่ากระเทียมหัวชิงนไข่เนาะ,ะแล้วเราเด้อทุกคนเอ้ยมากินข้าวนํำกันเด้อทักทายสวัสดีทุกคนมาเด้อกินข้าวน้ำกันอมีปิ้งปลารดเนาะแล้วก็ซุปพักเจ่วมาก,กันเจ่วมะเขือข่ายเนาะหรือว่าเจ่วมะเอิ๊กนะมาเด้อกินข้าวแซ่บนํำกันเด้อ ข้าวเหนียวหอนหอนคือเก้าออกอายทวนทวนข้าวเหนียวหอนหอนข้าวเหนียวหอนหอนกินกับอย่างกระแทบนะทุกคนมาด้วยกินข้าวตังกันจะมึงกอ,อึกใส่อันประเด็กตอน I